เติมลมยางแบบบุฟเฟ่ที่ Cockpit 2 ปี แค่ 9 บาท เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Shopee นะครับ แล้วพิมพ์หาร้าน Cockpit โปรโมชั่นนี้จะอยู่หน้าแรกของร้านเลยนะครับ กดเลือกโปร 9 บาท แล้วก็ชำระเงินได้เลยครับ พอเพื่อนๆมาถึงร้านนะครับ ก็เอาดีลที่เราซื้อในแอป Shopee เนี่ยครับให้ทางเจ้าหน้าที่ร้านได้เลยนะครับ ทางร้านก็จะปล่อยลมยางเราออก แล้วก็เติมลมไนโตรเจนเข้าไปแทนนะครับ ถ้าทางร้านเขาถามว่าเติมเท่าไหร่ ตรงนี้ก็เราก็ดูได้เลยนะครับ เปิดประตูฝั่งคนขับ บางรุ่นก็อาจจะอยู่ที่ฝั่งคนนั่งนะครับ จะมีบอกไว้เลยว่ารถรุ่นนี้จะต้องเติมลมยางเท่าไหร่ อย่างรถผมก็เป็น yaris นะครับ ทางคู่มือก็ให้เติม 36 ทั้ง 4 ล้อ เสร็จแล้วเขาก็จะให้สติกเกอร์นะครับมาติดที่รถ อย่างของผมเนี่ยก็ยังเติมแบบบุฟเฟ่ได้จนถึงเดือนธันวาปี 2567 เลยครับผม
เติมลม 9 บาทได้2 ปี โปรมันจะอยู่อีกนานไหมหรือมันเพิ่งเริ่ม
ใช่ครับ ประมาณหนึ่งปีถ้าโปรโมชั่นเนี่ยมันก็เริ่มมานานแล้วนะแต่ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าเพิ่งเขาเรียกว่าลูกค้าเพิ่งเข้าไปเจอหรือว่าลูกค้าเพิ่งนิยมเนี่ยเพิ่งช่วงหลังๆนี้เองใช่ครับ
อ๋อ อืม อืม แต่ตอนนี้พอรวม Cockpit กับ ACT เนี่ยศูนย์ก็จะยิ่งเยอะขึ้น ก็จะเข้าสะดวกขึ้นเนาะ
ใช่ถูกต้อง ใช่ครับ
อ๋อ โอเค แล้วเดี๋ยวพี่ก็มีแปะ
แต่เป็นสติกเกอร์ไว้ให้
แล้วก็เข้ามานี่ได้แต่
ใช่ไม่ว่าจะเป็น
ไม่ถึงเข้าได้ทุกสาขาเลย
ทุกสาขาเข้าได้หมดครับ
อ๋ออ๋อ
ต้องครับก็คือเข้ามาได้เลยแล้วก็แจ้งได้เลยว่าเติมลมยางเท่าไหร่หน้าหลังครับ
โอเค อืมโอเค
ช่างก็บริการให้ได้เลยครับ
ได้ โอเค ขอบคุณครับพี่
ครับ
บุฟเฟ่เติมลมยางไนโตรเจน 2 ปี ใช้ได้ 85 สาขาทั่วไทยนะครับ ที่ร้าน Cockpit ราคา 9 บาท คือปกติผมจะเติมไนโตรเจนนะครับ แบบบุฟเฟ่ของB-Quik ปีละ 200 บาทนะครับ เท่ากับ 2 ปีเนี่ยก็คือ 400 บาท แต่อันเนี้ยเขาคิด 2 ปี 9 บาทครับผม ก็เลยแวะมาลองใช้บริการดูพอดีเขามีมาเปิดสาขาที่ใกล้บ้านเลย คือออกมาจากปากซอยปุ๊บ เจอ Cockpit เลย ก็เลยมาลองดูหน่อยครับผม